อาเล็ก โบคู่รักสายบุญโชว์สเต็ปแดนซ์ม่วนจอยข้างรถแห่ ยิ่งนานยิ่งหวานสำหรับคู่รักพระเอกนางเอกอาเล็กธีรเดชกับโบเมลดาที่หากมีวันว่างตรงกันเมื่อไหร่ ทั้งคู่จับมือกันเดินทางท่องเที่ยวทันทีเพราะไลฟ์สไตล์ที่เหมือนกันอาเล็ก โบจึงเป็นคู่รักที่มีแต่รอยยิ้มและเสียงหัวเราะได้ตลอดตลอด ล่าสุดอาเล็ก โบควงคู่กันไปงานบุญกฐินประจำปีที่วัดหนองครกจังหวัดสระบุรีซึ่งระหว่างที่ทั้งคู่เดินแห่กฐินนั้นด้วยจังหวะที่ครื้นเครงอาเล็ก โบเลยขอโชว์สเต็ปแดนซ์ม่วนจอยกันข้างรถแห่ไปเลยเป็นภาพที่น่ารักน่าเอ็นดูมากๆจากภาพที่เห็นอาเล็ก โบดูมีความสุขมากๆในการร่วมงานบุญกฐินครั้งนี้แสดงให้เห็นถึงความรักและความผูกพันของทั้งคู่ที่มีต่อกันนอกจากนี้ยังสะท้อนให้เห็นถึงความเป็นกันเองและความสนุกสนานของทั้งคู่ที่ไม่ติดภาพลักษณ์ดาราแม้จะอยู่ในงานบุญก็ตาม จากภาพที่เห็นอาเล็ก โบดูมีความสุขมากๆในการร่วมงานบุญกฐินครั้งนี้แสดงให้เห็นถึงความรักและความผูกพันของทั้งคู่ที่มีต่อกันนอกจากนี้ยังสะท้อนให้เห็นถึงความเป็นกันเองและความสนุกสนานของทั้งคู่ที่ไม่ติดภาพลักษณ์ดาราแม้จะอยู่ในงานบุญก็ตาม มุมมองของชาวเน็ตบางคนอาจมองว่าการที่อาเล็ก โบโชว์สเต็ปแดนข้างรถแต่เป็นการแสดงออกถึงความสนุกสนานและความเป็นกันเองแต่บางคนอาจมองว่าเป็นการไม่เหมาะสมกับสถานที่และโอกาสซึ่งก็เป็นเรื่องของความคิดเห็นส่วนบุคคล สรุปอาเล็ก โบคู่รักสายบุญโชว์สเต็ปแดนม่วนจอยข้างรถแห่ในงานบุญกฐินประจำปีที่วัดหนองครกจังหวัดสระบุรีแสดงให้เห็นถึงความรักและความผูกพันของทั้งคู่ที่มีต่อกันนอกจากนี้ยังสะท้อนให้เห็นถึงความเป็นกันเองและความสนุกสนานของทั้งคู่ที่ไม่ติดภาพลักษณ์ดาราแม้จะอยู่ในงานบุญก็ตาม